น้องเนิร์ดไปโรงเรียนแล้วก็เจ้า
น้องเนยไปโรงเรียนแล้วเจ้า
ถ้าเก่งก็ได้พระไข่ลูก ชวนให้มันเก่งๆ
ไปไปไปเข้าไป รีบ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 ไป ไปรีบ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 
สิ้นสุดทุกการรอคอย
ในชีวิตนี้บ่เคยนั่งรถไฟ
เป็นความใฝ่ฝันของคนเชียงรายพะเยามาตั้งเมินแล้ว
ตั้งแต่ย้ายน้อยๆไปละ
ประมาณห้าหกสิบปีแล้วครับ ผมนึกว่าบ่ได้รถรถไฟจะบ่มาแล้ว
กับการเดินทางที่มีประสิทธิภาพ ประหยัด รวดเร็ว ปลอดภัย
ก็ประหยัดตัวเองเนี่ยประหยัดเงินนะแล้วก็มันปลอดภัยแต่
โอ้ดีใจเจ้าแหมน้อยถ้าลูกไปเรียนโรงเรียนไกลๆก็จะได้เดินทางกลับมาหาเฮาเฮาไปแอวหาเปิ้นสะดวกสบายเจ้า
ลูกลูกกรุงเทพมาก็ให้นั่งรถไฟมาครับ
ไปแอวหาอีป้ออีแม่ก็ประหยัดค่าน้ำมันสะดวกสบายปลอดภัยแต่ครับ
บนเส้นทางที่ลายล้อมด้วยธรรมชาติ สัมผัสวิวทิวทัศน์ที่งดงามตลอดการเดินทาง
ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับสำหรับคนที่ชอบ feel แบบนั่งรถไฟกลับบ้านหรือว่าอะไรอย่างนี้ครับ
ส่งเสริมการท่องเที่ยว พร้อมกระตุ้นเศรษฐกิจ
ดีคนต่างจังหวัดจะได้มาเที่ยว เพราะว่าสะดวกดี
คิดว่าตรงนี้ต้องเป็นไข่แดงแน่ๆที่นักท่องเที่ยวมาต้องมาลงที่นี่นะคะ
เขาตั้งสถานีขึ้นมาปุ๊บเนี่ย เขาก็จะมีจุดวางสินค้าแล้วกับโอกาสที่มันจะมาจับใจใจสอยซื้อสินค้าของเขาหรือว่าอนาคตอาจจะเป็นตั้งเป็นการชุมชนขึ้นมาที่สถานีมันจะได้ขยายโอกาสให้กับเจ้าบ้านในหลายๆทางครับ
โครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่สายเด่นชัยเชียงรายเชียงของกระดูกสันหลังสำคัญในการเติมเต็มโครงข่ายรถไฟทางคู่ล้านนาตะวันออกเส้นทางสายใหม่ที่เปิดประตูการค้าชายแดนภาคเหนือเชื่อมไทยสู่ลาวและจีนตอนใต้ นี่คือหนึ่งในโครงการพัฒนาระบบรางภายใต้ยุทธศาสตร์การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคมขนส่งของไทยในแผนงานหนึ่งการพัฒนาโครงข่ายรถไฟระหว่างเมืองระยะที่สามเพื่อเพิ่มศักยภาพการขนส่งระบบรางให้สามารถรองรับจำนวนผู้โดยสารและปริมาณการขนส่งสินค้าที่เพิ่มสูงขึ้นสอดรับตามนโยบายการพัฒนาระบบขนส่งและโลจิสติกส์และแผนการพัฒนาต่างๆของประเทศ คณะรัฐมนตรีจึงมีมติอนุมัติให้การรถไฟแห่งประเทศไทยหรือรฟท.ดำเนินการก่อสร้างเส้นทางรถไฟสายนี้โดยมีระยะเวลาดำเนินการ เจ็ด ปีซึ่งคาดว่าจะแล้วเสร็จและสามารถเปิดให้บริการได้ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด รถไฟทางคู่สายเด่นชัยเชียงรายเชียงของมีจุดเริ่มต้นที่อำเภอเด่นชัยจังหวัดแพร่ สิ้นสุดที่อำเภอเชียงของจังหวัดเชียงราย ผ่านพื้นที่ ห้าสิบเก้า ตำบล สิบเจ็ด อำเภอของสี่จังหวัดทางภาคเหนือได้แก่ แพร่ ลำปาง พะเยา และเชียงราย รวมระยะทาง สามร้อยยี่สิบสามจุดหนึ่ง กิโลเมตร มี ยี่สิบหก สถานีประกอบด้วย สถานีขนาดใหญ่ สี่ สถานี สถานีขนาดเล็ก เก้า สถานี และป้ายหยุดรถไฟ สิบสาม สถานี โดยออกแบบให้มีสิ่งอำนวยความสะดวกตามมาตรฐาน Universal Design ซึ่งเป็นการออกแบบเพื่อทุกคนตอบสนองความต้องการใช้งานของผู้โดยสาร ไม่ว่าจะเป็นเด็ก คนชรา ผู้พิการ พร้อมกันนั้นในโครงการยังมีการก่อสร้างอุโมงค์รถไฟ สี่ แห่ง ประกอบด้วย อุโมงค์สอง จังหวัดแพร่ ความยาว หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ดห้า กิโลเมตร อุโมงค์งาว จังหวัดลำปาง ความยาว หกจุดสองสี่ กิโลเมตร ซึ่งเมื่อก่อสร้างแล้วเสร็จจะเป็นอุโมงค์รถไฟที่มีความยาวมากที่สุดในประเทศไทย อุโมงค์แม่กา จังหวัดพะเยา ความยาว สองจุดเจ็ด กิโลเมตร และอุโมงค์ดอยหลวง จังหวัดเชียงราย ความยาว สามจุดสี่ กิโลเมตร นอกจากนี้ ทางโครงการยังมีการก่อสร้างลานขนถ่ายสินค้า สี่ แห่ง และย่านกองเก็บและบรรทุกตู้สินค้า หนึ่ง แห่ง มีการก่อสร้างสะพานรถไฟข้ามถนน ลำน้ำและคลองชลประทาน ก่อสร้างสะพานรถยนต์ข้ามทางรถไฟ ก่อสร้างทางลอดเพื่อเชื่อมการเดินทางทั้งสองฝั่ง ก่อสร้างถนนบริการเพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชนในการเข้าออกพื้นที่ พร้อมก่อสร้างรั้วกั้นตลอดแนวเส้นทาง ทั้งนี้เพื่อเป็นการสนับสนุนระบบขนส่งและโลจิสติกส์ให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ส่งเสริมให้ทางรถไฟสายนี้เกิดความปลอดภัยในทุกการเดินทาง และด้วยความมุ่งมั่นที่จะผลักดันให้รถไฟทางคู่ สายเด่นชัย เชียงราย เชียงของ เป็นสายทางแห่งความภาคภูมิใจของเลือดเนื้อเชื้อไขชาวล้านนา การรถไฟแห่งประเทศไทยจึงดำเนินงานโดยมุ่งเน้นการมีส่วนร่วมกับภาคเอกชน ประชาชน นักศึกษา และหน่วยงานภาครัฐในมิติต่างๆ เช่น หนึ่ง มิติด้านการศึกษา โดยจับมือเป็นพันธมิตรกับมหาวิทยาลัยพะเยา ภายใต้บันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการ เพื่อมุ่งพัฒนาเทคโนโลยีขนส่งทางรางและโลจิสติกส์ให้พร้อมรองรับการพัฒนาอุตสาหกรรมระบบรางในพื้นที่ภาคเหนือตอนบนของประเทศไทยในอนาคต สอง มิติการจ้างงาน โดยเปิดโอกาสการจ้างงานให้กับประชาชนในพื้นที่ เพื่อมุ่งกระจายรายได้สู่ชุมชน สาม มิติการร่วมกันวางแผนระบบการขนส่ง โดยร่วมหารือกับคณะกรรมการกรอ กลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบน เพื่อรับฟังนโยบายและแนวทางในการแก้ไขปัญหา รวมถึงการพัฒนาเศรษฐกิจในจังหวัด และ สี่ มิติการร่วมกันออกแบบ โดยเปิดโอกาสให้นักศึกษา ซึ่งเป็นเยาวชนคนรุ่นใหม่ รวมทั้งประชาชน และผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ได้มีส่วนร่วมในการเติมเต็มแนวคิดและมุมมอง ผ่านการออกแบบ ร่วมกันสร้างสรรค์คุณค่าในสายทาง เพื่อให้ทางรถไฟสายนี้ สมกับการเป็นมรดกสืบทอด สู่ลูกหลานชาวล้านนาตะวันออกทุกคน เมื่อโครงการรถไฟทางคู่สายเด่นชัย เชียงราย เชียงของก่อสร้างแล้วเสร็จ จะช่วยลดระยะเวลาในการเดินทาง หนึ่ง ชั่วโมงถึง หนึ่ง ชั่วโมงครึ่ง เมื่อเทียบกับรถยนต์ ช่วยเสริมสร้างศักยภาพด้านโลจิสติกส์ด้วยต้นทุนค่าขนส่งที่ลดลงอย่างยั่งยืน เป็นการเปิดประตูการค้าชายแดนภาคเหนือ เพิ่มช่องทางในการส่งออกสินค้าจากไทย สร้างโอกาสที่ดีต่อการลงทุนของประเทศในภาพรวม และที่สำคัญนี่คือเส้นทางที่ช่วยดึงดูดนักท่องเที่ยว กระตุ้นเศรษฐกิจการค้า สร้างโอกาสให้วิสาหกิจชุมชน เพิ่มรายได้ให้ประชาชนในพื้นที่
ค้าขายก็คงจะม่วน เจ้าบ้านก็ถ้าอยากขายหยังม่วน
แล้วก็อาจจะช่วยส่งเสริมเศรษฐกิจด้านการท่องเที่ยวนะครับในเขตต่างๆนะครับ
จะเป็นในเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจตลอดสาย
โอ้โหคนเฒ่าคนแก่เปิดก็ดีใจนะครับเนาะดีได้หารถไฟไกลนะ
มาเร็วๆ <laughs> อยากขึ้นหนังละ
ยายจะได้ขึ้นรถไฟตัว
และนี่คือจุดเริ่มต้นของเส้นทางแห่งความภาคภูมิใจ ที่เป็นชัยชนะของชาวล้านนาตะวันออก ในการส่งมอบความเป็นอยู่ที่ดี พร้อมยกระดับคุณภาพชีวิตให้แก่ลูกหลาน และคนรุ่นใหม่ของหมู่เฮาทุกคน